มุมมองของคน ที่ไม่ใช่คนอิสาน ลุงไม่ใช่คนอิสานนะลุงเป็นคนเพชรบุรี ลุงรับไม่ได้กับสิ่งที่กลุ่มนี้พูด เหยียดคนอิสานนะ อย่างแรกเลยนะ เราก็คือคนไทยเหมือนกันนะ อย่างที่สองเลยนะ เอาตรรกะที่ไหนมาคิดที่ไหนมาพูด แต่ละถ้อยคำแต่ละคำพูดสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยที่ฟังเนี่ยนะ มันต่ำกว่าไส้เดือนอีกนะ พวกคุณน่ะความคิดของพวกคุณน่ะต่ำกว่าไส้เดือนอีก คือเอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาคิดอ่ะ คนที่มีแนวคิดแบบนี้ค่านิยมแบบนี้เนี่ย คือคุณต้องไปอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ประเทศนี้ก็ไม่ได้ด้วยประเทศไหนก็ไม่ได้ด้วย ความคิดแบบนี้นะ เป็นอะไรที่แบบน่ารังเกียจนะฮะ น่ารังเกียจมากเลย คุณ ลามปามไปถึงพ่อแม่ อะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เลย ลุงเลยมีความรู้สึกสงสารพ่อแม่ของพวกคุณเหมือนกันนะ ที่ มีลูกแบบคุณเนี่ย แบบพวกคุณเนี่ย คุณเหยียดคนแบบเนี้ย ไม่ต้องเป็นคนอิสานหรอกฮะ เขาเรียกว่าการเหยียดคนทั่วไปเนี่ย คนประเภทนี้ สติ หรือจิตวิญญาณของความเป็นคนก็ไม่มีแหละ คือคุณด้อยค่าคนอื่นได้แต่คุณไม่ได้ดูตัวเองเลย นะฮะไม่ดูตัวเองเลย ในสังคมคุณอยู่อย่างไรคุณใช้ชีวิตคุณโตมาอย่างไร ถ้าเก่งจริงคุณต้องเปิดเผยตัวเองดิ ถ้าคุณมั่นในสิ่งที่คุณพูดว่าถูก ที่คุณมาเหยียดคนอิสานเขาเนี่ยแล้วคุณคิดว่าถูกนะในมุมมองคนที่ไม่ใช่คนอิสานนะ มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเลยรับไม่ได้ครับ ไม่อยากให้ที่ยืนของคนกลุ่มเนี่ย จริงๆเพราะผลสุดท้ายเนี่ยก็ออกมาขอโทษ แต่สิ่งที่คุณพูดกันพูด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 ไปนะ มันมีผลหมดเลยนะมันมีผลต่อชีวิตของพวกคุณผลต่อการดำเนินชีวิตของพวกคุณมันมีผลต่ออนาคตคุณจะเป็นตราบาปตรงนี้ไปอีกจนวันตายเลย สนุกปากใช่ไหม ไม่สนุกหรอกฮะถ้าใครมาด่าลามปามถึงพ่อแม่เราเนี่ยไม่มีใครสนุกนะฮะ ถึงใครจะเป็นด้อยค่าอะไรยังไง ทุกคนก็เป็นคนนะมีความสำคัญหมดนะฝากไว้ให้คิดนะ